เพื่อนกินเฉาก๊วยนมสดนะครับเนี่ย ซื้อมาจากใน ตลาดเซฟวันนะครับ ก็อร่อยเลยมันมีหลากหลายเมนู มีชา มีกาแฟ มีนมสดนะครับ นี่ครับ พอดีผมกินข้าวอิ่มนานแล้วพอดี ซื้อมาไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ก็อร่อยดีครับใช้ได้นะ เป็นเฉาก๊วยนมสดนะ มีมะพร้าวนมสดอะไรก็มีหลากหลายเมนูนะครับเนี่ยอร่อยนะ ใช้ได้ใช้ได้ ก็จะมีหลากหลายเมนู มะพร้าวนมสดชาเขียวนมสดอะไรโอ้ผม ดูไม่หมดวัน 4 กระปุกแถม1เมื่อวานผมซื้อมา กระปุกละ25 บาทก็ ไม่แพงครับ ใช้ได้ มันกินเฉาก๊วยนมสดด้วยกันเนี่ยครับ แก้วนี้ครับ เพื่อนกินเฉาก๊วยนมสดด้วยกันครับ เป็นเฉาก๊วยนมสดนะเพื่อนกินด้วยกันผมซื้อมาตั้งแต่เมื่อวานครับ <coughs> อร่อยเลยครับ ขายกระปุก25 บาท
พนักงานใหญ่
4 กระปุกแถม1